สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับผมกู๊ดจี่เกมและเกม Zombie Shooting หลังจากที่เรา ลงมาสถานีรถไฟใต้ดินแล้วนี่ซื้อตั๋วก่อน <laughs> ใกล้จะถึงรถไฟแล้วโอ้โหนี่คนขายตั๋วทำไมเดินทื่อๆ ได้ปืนใหม่มาแล้วครับคุณผู้ชม มันมาก แรงโคตรโคตร ครับ ไปละ ไม่อยู่ละคุณนอน จะไปขึ้นรถไฟ นี่นะต้องมาอีกชั้นหนึ่งอะ ปืนใหม่แรงจริงๆงั้นสู้ไม่ไหวมีแต่อีโบะ นี่ถึงรถไฟแล้วเนี่ยโอ้ลงมาลึกเหมือนกัน รถไฟยังไม่ออกครับแต่ผู้โดยสารเยอะจังเลย ไปก่อนละ ใกล้เวลาที่รถไฟจะออกแล้ว โอ้ ผู้โดยสารทำไมมันเยอะจัง รถไฟออกแล้วครับคุณผู้ชมยัง <laughs> ประตูเปิดเฉยๆ ขึ้นรถไฟ แต่ยังไม่ไปหรอกนะคุณผู้ชมเขาให้เราขับเอง ยิงซอมบี้เอาตังก่อน มาคุณนอนมา ไปครับมา สนุกยิงแล้วครับ ทางเข้ามีทางเดียว <laughs> ด่านนี้เป็นด่านที่ซอมบี้เสียเปรียบเราที่สุด ยิงจนกว่าซอมบี้จะหมด มาเข้ามาเร่เข้ามา ใครจะไปรถไฟขบวนนี้ โอ้โหปืนแรงจริงๆคุณผู้ชมนะ <laughs> เหลืออีกเยอะเลย ออกมาโชว์ power ก่อน <laughs> แล้วก็เข้าไปใหม่ เดี๋ยวซอมบี้ก็หมดคุณผู้ชม ยิงจนกว่าจะหมดอ่ะ มา หมดยังเนี่ย โอ้ อืม อ้าวหมดแล้วครับคุณผู้ชม สำรวจดูแล้ว ป่ะ โอ้โห อุยตาย โชชัดโชเชเลย อ้าว ไปแล้วรถไฟจะไปโคราชตดดังป้าดถึงราชบุรีตดอีกทีถึงหัวลำโพง ผ่านครับยังก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจช่องกู๊ดจีเกมด้วยนะครับป้าไปรถไฟกันต่อ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ